สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ในส่วนของ mdsoft เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ สอง ท่านนะคะ ที่จะรับหน้าที่ในการ training นะคะ โดยท่านแรกค่ะก็คือใหม่เองนะคะ แล้วก็ท่านที่ สองค่ะก็คือจะเป็นคุณนนท์นะคะ โดยสำหรับการ training เนี่ยของเราจะมีด้วยกัน สอง วันนะคะ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็วันที่ สิบแปด ตุลาคมนั่นเองค่ะสำหรับตัวการ training วันที่ หนึ่ง นะคะ ในช่วงเช้าเนี่ยเราก็จะพูดด้วยกัน สี่ หัวข้อนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการสร้างข้อมูล user นะคะ แล้วก็การกำหนดสิทธิ์ให้แต่ละ user นะคะ ส่วนที่ สอง ก็จะเป็นการสร้างข้อมูลพนักงานนะคะ หัวข้อที่ สาม ก็จะเป็นในส่วนของ ซี อาร์ เอ็ม ค่ะ โดยทั้ง สาม หัวข้อนี้นะคะ ก็จะแบ่งหัวข้อเป็นหัวข้อละ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาค่ะ ก็จะเป็นตัวระบบจัดซื้อนะคะ โดยหัวข้อนี้ก็จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับตัวการสร้าง User แล้วก็การกำหนดสิทธิ์นะคะ ส่วนนี้จะให้คุณนนท์เป็นคนที่ training นะคะ ในส่วนของหัวข้อการสร้างข้อมูลพนักงาน ระบบ ซี อาร์ เอ็ม แล้วก็จัดซื้อค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใหม่เองนะคะ ที่จะรับหน้าที่ในส่วนนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะพักเที่ยงกัน หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจากพักเที่ยงเสร็จแล้วค่ะ เรากลับมาเนี่ยเราก็จะมีการอบรม หรือว่ามีการ training ด้วยกัน สอง หัวข้อนะคะ ก็คือระบบขายกับระบบคลังนะคะ โดยทั้งนี้เราก็จะใช้เวลาอยู่ที่หัวข้อละ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ โดยทั้งสองหัวข้อนี้ค่ะ ก็จะเป็นใหม่นะคะ เป็นคนที่รับหน้าที่ในการ training หรือว่าในการอบรมนั่นเองค่ะ โดยในส่วนแรกที่เป็นพวกการสร้างข้อมูล User นะคะ อันนี้ก็คือจะแนะนำในเรื่องของการสร้างข้อมูล User แล้วก็การกำหนดสิทธิ์ให้แต่ละ User นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดรหัสผ่าน หรือว่าเป็นการ reset รหัสผ่านนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นการสร้างข้อมูลพนักงานนะคะ ส่วนนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่พวกการสร้างข้อมูล Department นะคะ การสร้างพวก Job Description นะคะ แล้วก็มาถึงในเรื่องของการสร้างข้อมูล Employee นะคะ แล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของการผูก User ให้กับ Employee นะคะ ก็จะเชื่อมกันมาตั้งแต่หัวข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวระบบ ซี อาร์ เอ็ม นะคะ ส่วนนี้ก็จะมีการเชื่อมกับระบบขายนิดหน่อยนะคะ ก็คือจะเป็นการสร้างตัวใบเสนอราคานั่นเองค่ะ เราก็จะมาแนะนำตั้งแต่พวกการสร้าง Activity นะคะ หรือว่าเป็นการสร้างข้อมูล pipeline ในตัวระบบนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูในเรื่องของตัวระบบจัดซื้อนะคะ ส่วนนี้เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่ในเรื่องของการ config ข้อมูลต่างๆ เข้าไปในตัวระบบนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การสร้างข้อมูล vendor นะคะ หรือว่าการสร้างข้อมูล product นะคะ แล้วก็การกำหนด ยู โอ เอ็ม หรือ product category ต่างๆนะคะ จากนั้นก็จะไปในส่วนของ process การสร้างข้อมูล พี อาร์ อาร์ เอฟ คิว แล้วก็ตัว พี โอ นั่นเองนะคะสำหรับตัวจัดซื้อ แล้วก็ตัวขายนะคะ หรือว่าตัวระบบขายเนี่ย มันก็จะมีในส่วนที่คล้ายๆกับตัวระบบจัดซื้อนะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะของการสร้างข้อมูล Product หรือข้อมูล ยู โอ เอ็ม พวกนี้นะคะ ซึ่งของทั้งสองระบบเนี่ยเขาก็จะมีการใช้ข้อมูลร่วมกันนะคะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้ลง detail ลึกนะคะ แต่ว่าในส่วนที่เราจะพาไปดูเนี่ย ก็คือจะเป็นในส่วนของการสร้างข้อมูล Price List นะคะ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลของ Customer ค่ะ เพราะในส่วนของข้อมูล Customer เนี่ย มันก็จะมี detail เพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของการกำหนด Credit Limit นะคะ แล้วก็การกำหนดในเรื่องของตัว Line Notify นั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะพอเราไปดูพวกข้อมูล config ต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพามาดู process ของตัวระบบขายนะคะ ก็คือตั้งแต่พวกการสร้างใบเสนอราคานะคะ การส่งใบเสนอราคาผ่านตัวอีเมลหรือตัว ไลน์ นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการ confirm ใบเสนอราคามาเป็นตัว sale order นะคะ แล้วก็หัวข้อสุดท้ายของวันแรกนะคะ ก็คือจะเป็นตัวระบบคลังค่ะ เนื่องจากว่าตัวระบบคลังเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวระบบซื้อแล้วก็ระบบขายที่มันเชื่อมกันอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นการรับเข้าสินค้าหรือว่าการส่งออกสินค้านั่นเองนะคะ ซึ่งตัวระบบคลังเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตั้งแต่ในเรื่องของการสร้างข้อมูล warehouse นะคะ หรือว่าการดูข้อมูล warehouse ค่ะ จนรวมไปถึงในเรื่องของการสร้าง location ในแต่ละแต่ละ warehouse นั่นเองนะคะ แล้วก็จะพาไปดูข้อมูลต่างๆนะคะ อย่างเช่นพวก reordering rule นะคะ ในส่วนของตัว warehouse เนี่ยก็จะพูดถึงในเรื่องของตัว process การรับเข้าสินค้า การส่งออกสินค้า การปรับสต็อก การโอนย้ายสินค้าในแต่ละ location นะคะ ส่วนนี้ก็จะมาอยู่ที่ตัวระบบคลังนั่นเองค่ะ แล้วก็วันที่สองนะคะ วันที่สองก็จะเริ่มตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลยนะคะ โดยระบบแรกที่เราจะดูกันเนี่ยก็คือจะเป็นระบบบัญชีนะคะ โดยตัวระบบบัญชีเนี่ยเราจะใช้เวลา สาม ชั่วโมงเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะเราก็พักเที่ยง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ แล้วก็มาต่อที่ตัวระบบผลิตค่ะ แล้วก็ตัว e-commerce ที่เชื่อมกับตัวระบบขายของตัว Odoo นะคะ โดยตัวระบบบัญชีค่ะ ส่วนนี้ก็จะมีส่วนที่เชื่อมมากับระบบซื้อแล้วก็ระบบขายนะคะ ก็คือการสร้างบิลนะคะ หรือว่าการสร้าง invoice นั่นเองค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของตัวที่เชื่อมมากับระบบขายนะคะ ก็คือเป็นการ confirm ตัว sale order นะคะ แล้วก็มาทำตัวเอกสาร invoice นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะทำตัวใบวางบิลนะคะ หรือว่าทำการลดหนี้เพิ่มหนี้ได้นะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการรับชำระค่าสินค้าหรือค่าบริการนั่นเองนะคะ ในส่วนของการรับชำระเนี่ยเราก็มีหลายวิธีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับเงินสดเงินโอนนะคะ หรือว่าเป็นการรับแบบเช็ครับล่วงหน้าแบบรายได้รับล่วงหน้านะคะ หรือว่า multi payment นะคะ ก็คือในการรับครั้งนั้นค่ะ เราสามารถที่จะรับได้แบบหลายวิธีเลยนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาค่ะ ก็จะเป็น process ของการจ่ายชำระนะคะ หรือว่าบัญชีฝั่งจ่ายค่ะ ก็คือส่วนนี้จะเชื่อมมากับตัวระบบซื้อนะคะ ก็คือเป็นการสร้างบิลนะคะ หรือว่าเป็นการ create bill เข้ามาค่ะ เป็นพวกเอกสารแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายในกิจการของเรานะคะ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของการทำลดหนี้เพิ่มหนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายค่าสินค้าหรือค่าบริการนะคะ ส่วนนี้เรายังสามารถที่จะทำเอกสารพวกหักหน้าที่จ่ายจากการจ่ายชำระครั้งนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะปริ้นเอกสารออกมาได้เลยค่ะ โดยในตัวโดยในส่วนของตัวบัญชีนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีทั้งตัว petty cash นะคะ ตัวเงินสดย่อยนะคะ ตัว asset นะคะ หรือว่าเป็นการบันทึกค่าเสื่อมราคาค่ะ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของตัว report ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก report ภาษีซื้อ ภาษีขาย ภงดนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกงบการเงินต่างๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของตัว config ด้วยนะนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในเรื่องของตัว config ด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกการสร้าง period ต่างๆนะคะ หรือว่าการสร้าง payment term พวกนี้นะคะ แล้วก็ถัดไปค่ะก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบผลิตนะคะ โดยตัวระบบผลิตเนี่ยในส่วนนี้ก็จะเป็นคุณนนท์นะคะ ที่จะเป็นคน training ในส่วนนี้ โดยตัวระบบผลิตเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูตั้งแต่ในเรื่องของการผูก BOM นะคะ หรือว่าการสร้างเพจ การสร้าง pattern BOM นะคะ หรือว่าจะเป็นการ create เอ็ม โอ นะคะ หรือว่าจะเป็นการทำ เอ็ม โอ มาจากตัว sale order ค่ะ ส่วนนี้ก็จะพาไปดูด้วยนะคะ แล้วก็จะพาไปดูในเรื่องของการตัดสต็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของวันที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นตัวระบบ แล้วก็ส่วนสุดท้ายของวันที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นตัวระบบ e-commerce ที่เชื่อมกับตัวระบบขายนะคะ ส่วนนี้ค่ะก็จะเป็นการ sync ข้อมูลระหว่างตัว e-commerce กับตัว Odoo นั่นเองนะคะ อย่างเช่นพวกข้อมูลสินค้า ข้อมูลลูกค้านะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว price list นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะมาแนะนำในเรื่องของการส่งคำสั่งขายต่างๆ พวกนี้นะคะ ส่งคำสั่งขายจาก e-commerce มายัง Odoo นะคะ แล้วก็จะมาแนะนำในเรื่องของการเพิ่มคอนเทนต์เข้าไปในตัวเว็บไซต์หรือว่าตัว e-commerce ของเราด้วยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวคอร์ส outline โดยรวมนะคะของทั้ง สอง วันเลยนะคะ ที่เราจะมาอบรมหรือว่ามา training กันค่ะ